ก็ต้องห้องให้เสียใจไปเลยพระเจ้าค่ะ หลังจากนี้ทุกอย่างสิเป็นผลบ้านเมืองเขาสิเกิดความเจริญรุ่งเรืองพระองค์ฟังพระกุมารน้อยฝาแฝดนี่ด้วยสองมือของพระองค์เองพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
เอาเลยพระองค์ไม่มีเวลาแล้วพระเจ้าค่ะเป็นผลนะตอนนี้ดีที่สุดพระเจ้าค่ะ
ยิบ
เอาเลยพระองค์เอาเลย
พ่อขอโทษนะลูก
เอาเลย เอาเอา
เอาเลยพะยะค่ะ
อู้นี่นะแม่เขาจะเอิญว่ากษัตริย์ใจเด็ดใจเดียวนักแน่นพระเจ้าค่ะมณีมอมฉันสิบอกหลังจากนี้เขากลับเข้าไปพระราชวังทูลความเท็จกับพระมเหสีเบญจางไปเลยว่าพระกุมารน้อยฟ้าแฝดนี่ถือโจรทั้งได้กับบรูลักพาโตเข้าไปในป่าดงดิบไปพ่อพญาเสียคงไงข้ากินตายข้าทองแล้วพระเจ้าค่ะ
แค่นี้
บริหารกระดูกพระจันคิดมาหมดแล้ว
ก็บ่มีความผิดแล้วพะยะค่ะ
องค์เดือหัวพยาค่ะ
ก็
ไม่ต้องห้องให้เสียใจไปดอกนะพยาค่ะพระองค์ยังมีพระโอรสพระคว่าผู้ที่ได้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์จังได้ละพยาค่ะ
น่ะ
กูบ่ได้เสียใจห้องไห้ย้อนลูกกูตาย
เสียใจย้อนอย่างพยาค่ะ
เป็นยังก่อน
กูอกหัก
โอ้ย
อ่านอ่านหอยเตย
พระองค์พะยะค่ะ
ถาม
ถึงพวกม่อมฉันทุกคนนี่สิเป็นคนซัวซอยพระองค์ทำความชั่ว
หัวก่อน
แต่ว่าม่อมฉันนี่เป็นตัวแทนคนขอนแก่นเสียเลยว่าบ่มีคนซัวแบบพระองค์แน่นอน
ถามแล้วดูถามแล้วดูตัวป่ะน่ะ
เมียน้อยเบาน้อยๆนี่คาฮอดลูกเจ้าของเลย ซัวบ่พี่น้อง คันคันว่าแล้วซัวนี่ขอเสียงดังๆจักบาทเลย
พี่น้องพี่น้องในโบสถ์ในโบสถ์
ตัวจริงพระองค์กระซัวจังสี่แหละพะยะค่ะ
เอาละทหารทั้งหลายติดตามกับเราเข้าพระราชวังกันเลยไว้ป้า
เดินทางเถอะพะยะค่ะ
ขอเสียงเมียเขาได้แล้ว ถึงชั่วกับผัวของเธอเด้อลาบอกที่ว่าไอ้หักลูกเมียสับได้มีเจ้าผู้เดียวหัวใจไอ้เอาไป รู้สึกจังใดของใดสามีภรรยาคนสาวว่าผัวเจ้ากินเหล้าเจ้าสู้ดื่มเหล้าโกโก้แถมยังดื่มเหล้าเมายาผู้ใส่กินเหล้าเจ้าสู้เจอเป็นธรรมดาจะเครียดจะคมเด้อลาเป็นอย่างบักผัวเจ้าคือ เก่า โบราณเบาเหตุของพ่อแม่โบราณเบาเหตุของพ่อแม่มาสอนแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนคนละไทยนางบอกให้ตั้งกระถิ่มไว้บ้างไปสามีภรรยาคอยอ่อนซ้อมเบา หัวเบาบางทีก็มีเหตุผลสมองสับสนคิดไม่ตกกงอกกงใจ สิปรึกษาเจ้าก็ยังแค่เสาเพิ่มความหนักใจเลยหาทางออกมาได้กลายเป็นนิสัยดื่มเหล้าเฝ้าไป อาจจะมีที่ทะเลทลายผู้ความสงสัยคิดมาได้ ตามนิสัยผู้ชายกินเหล้าเจ้าสู้มันจังคืองูซุ่มมีพิษหายบ่เอียงไม้พ่อเราเข้าปากของยาของมี เมามานี่บ่มีจนจักเถื่อบ่มานี่บ่มีจนจักเถื่อลูกกับเมียอยู่บ้านกินเกลือก็กระสังมันส่งนั้นจะเป็นฮักเล่นและไม่เป็นไตส่วนอีกทีบ่เริ่มดอกเมียเขาเศร้าเศร้าเศร้าจงเศร้าปล่อยเศร้าดาเหตุกิสวาโลกสั่งเข้ามาเพื่อเป็นคู่กันส่วนนี้เป็นเธอไอ้ขอยอมรับส่วนหักและขอยืนยันบ่ถิ่มบ่วางบ่ห่างบ่ป่าเลิกห่างเลิกอยากเศร้าเสนอละอย่าว่าออกไป ส่วนอีกปะใดขอให้อภัยผัวเจ้าเถิดนะสองผู้เข้าใจก็บ่ต้องไปฟังคำคนละซาจงเสนอลาถึงชั่วก็ผัวของ ฟังเพื่อหลายเข้าหลายคำฟังเพื่อหลายเข้าหลายคำแต่ยังฟังน้ำเจ้าละเมื่อหักโลกหักบ่มีแนวเทียบเท่าอย่าสร้างคนเบาเอาสะเลยลูกเกณฑ์เคยหนึ่งในดวงใจที่เกินต่อไปคือกำไรชีวิตแม้แต่จะคิดพี่ก็ลืมไปได้หนึ่งในดวงใจคือเมียอายถึงสัวปันใด กับผัวน้อง
โอ้เสียงคนอยากมีแห้งแน่แล้ว มันร่มมันตรงมันเจ็บระบมระทมระใจมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวห้องสีเขาเลื่อนลอยเครื่องไฟในงานมันดังสถานสลังข้างเงินวันไอ้ตะโตอกสะเทือนคืนนี้ไปเขาเพชรแน่ละน้อง เขาคงที่กันเขาคงที่ยองอยู่สองอยแล้วแต่เสียกันโลกเขาบ่อยากหรือว่ามีบาดใจ คือในสันวันเอาบุญแอลสะเดินตามไปดีขึ้นสวรรค์สันใจอื่นไอเนี่ยเด้อยังเธอมีแห่งที่นอนไอเนี่ยเด้อยังเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นไอเนี่ยเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้อไอเบาเบา เนี่ยเด้อยามเธอมีแหงเจ้าเฝ้าเงินหนาหนาตาบอลอบ้านหลังเขาบังใจน้องมันแค่ปังฝากเงินเขาคุยมันตาเล่นแฟน เงินไอ้ปันหาหนาตาบอพันมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือเขาเจ้าเฝ้าพวกเขาก็แต่ง คือแรงนี้ลาคุณที่ขึ้นทางทำการแสดงที่ตั้งเจ้าจนเศร้าอดแจงกินแล้วจังเป็นแสลงใจ จะดีมีแห้งจะได้มีอย่าลืมไอ้เด็กขึ้นตะวันเราใจอื่นไอ้เด็กยังเธอมีแห้งที่พอไอ้เด็กยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอ็นไอ เดือยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่ออายเบาเบาแน่เด้อยามเธอมี แห โอ้โห ขอบคุณแม่โบขอนแก่นด้วยนะครับ
ไอเอิญแต่ย่ามมีแห้งนะบอย่ามบ่มีแห้งกับบ่เอิญเนี่ยบ่เนาะ
ที่พอไอแน่เดือยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอแน่เดือยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่อไอเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าฟ้าเอินหนาหนาหนาก่อนล้อมาหลังก็วังใจน้องมันแค่บางบางดึงเงินเขาป่วยมันกะเลยแกวน เป็นไอ้บอลนานานาบอพันมันหลับต้นใหญ่บ่มียังให้เราใส่เงินกับเจ้าเบ้าพวกเขามาแต่ง มือแรกนี่ลาเขาสิเปิดทางทำกันแสดงที่ตับเจ้าจนสอดแจ้งกินแล้วจากกันแสลงใจ แบบนี้มีแห้งแบบแดงมีอย่าลืมไอเดเดขึ้นสวรรค์เราไออื่นไอเดเด้อยามเธอมีแห้งที่พอได้แน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินสื่อไอเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห เอินสื่อไอเบาเบาแน่เด้อยามเธอมีแห ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอเสียงหน่อย เสียงไหมล่ะ ขอตังค์หน่อย
ว้าย มาขอหน่อยแท้
หลายหลาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ โอ้ผู้สาวสำน้อย เจ้างามเลือดลอยหรือพลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าวันตาน่ารักน่าชังเป็นคนบางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ ผู้สาวสำน้อยได้แต่มองคอยเพียงมองเนื้อนิ่มละมุนใจนี้ที่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนแฟน โอ้ยละว่าคนงามจังมาละเป็นคนงามเพียงพี่ตาใจหอดขึ้นน้ำสีได้บอกสีได้บอกสีได้ตามเจ้าจ่อพอสองสิมาจังไหนอายมีใจให้จริงงานเพราะฝันนั้นฟ้าให้นั่งเรือผู้ยางมันต่างละเป็นที่ดีใจดีใจดีรอใจดีใจดีรอไม่ต้องงอมต้องงอเลยนะจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาสุดปรารถนาเอามาแจกอายจะไม่ รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย ขอบคุณที่เมียบ้านจันทร์ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขอบคุณของฝากเด้อ มาแม่สาวปามสาวเบียร์ ไหนล่ะไหนล่ะ โอ้สาวแบงค์ที่แบงค์หล่อมาก โอ้โห ไหนล่ะ
เรื่องเรื่องมันบอกเป็นไปได้หรอ
สร้างแต่งหน้า สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความปลายไผ่ หน้าเวทีผู้ใดของใหญ่เสียงดังๆแน่จ้า บอดนอนเสียงดังกว่าโมบ่มีผู้ใหญ่ได้ทางเดียว โอ้ผู้สาวสำน้อยน้องงามเลือดลอยเนื้อพลอยมีแฟนหรือยังสิบสี่สิบห้าขวัญตาน่ารักน่าชังเป็นคนปากหลังที่มาได้เจอแม่คุณ บางผู้สาวเหลือน้อยได้แต่เฝ้าคอยเพียงมองเนื้อนิ่งละมุนใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ ไอ้โนนไอ้โนน โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละเป็นคนงามเพียงพี่ตาไอ้หอดนั่นตามสีได้บ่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  ไปยังเคยเห็นตาลอยไปอยู่เนี่ย สิไปถามจนดอกอ้อดอกสิว่าจังไหนอายมีใจจริงนะความฝันนักวางให้นางเดือสุญาบางต่างละเป็นอีหลีใจดีได้แน่นอนใจดีได้แน่นอนไม่หลอกหลอนบางอ่อนได้นาจะรักจนส่วนที่ว่าจะรักจนส่วนที่ว่าสุดปรารถนาน้องมาเขียนตายจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลยจะไม่รักใคร ที่ไหนอีกเลย
ขอเสียงพี่เรานาเวทีนะเร็ว บอกบอกแง่บอก
ผู้ใดล่ะ
บอลนนบอลนน
ขอบคุณนะครับน้องอัพน้องเอวรศิลป์ครับ
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
เรากลมเดียวก็เมาดอกเพื่อนเออ
เมื่อวานนี้แอนแต่งงานมีคู่เธอ
เขาก็เลยอกหักทั้งสองคน
ตอนสองเขาวันนั้นเป็นอย่างเดียว
เผลอแวบเดียวที่คนเราบ่เห็นพอ
เสี่ยวเอ๋ยเสี่ยวสองเขานี่มันโดน
ส้มที่เปิดใส่มืออันเสียงอาย
แอนน้อยแอนทำได้แอนจอมโหด
อย่าไปโทษแอนเลยบาปนะ
เพราะใครๆก็อยากจะสบาย
มีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ
เอาอีกลังอีกลังน้องน้องเสี่ยว
สดเปรียวๆจนแก้วบ่ต้องเลือ
กินให้เมาจนชาวบ้านเอามาลือ
ว่าใจซื้ออย่างเราสาวแอนลวงผ่านที่พวงแอนลวงแอนใจของคนเฮาขี้ลาย ขี้ลายกันเลยพ่ายแก่เงินโลกแค่เธอตอนแอนเลิศน้ำเขามาในสองคนเราละนะ เมาทานเพราะว่าจืดคือคนใส่มองพวกมองตามองกองมองกองละเมาเหล่าใส่กันส่วนแน่นั้นระเบิดอยู่ทั้งดาวเอาลงมาดับลงเดี๋ยวเอ้ยอย่ารอ
ขอบคุณแม่ครูขอนแก่นนะครับ เอาก็ได้ผู้เดียว กินเหล้ามาสามวันแล้วนะเพื่อน
อีกสามเดือนสามปีจะดีมา
คิดอีกทีเขามีสุขเอาเมาตาย
จะไม่เสียทั้งชายทั้งเสี่ยวเออเออ
ถึงจะเมาก็ยังดีกว่าสาวหล่อ
บ่ย้อนยอกกันล่อนหลอดใจเออ
คิดอีกทีคิดให้ดีนะเสี่ยวเอ๋ย
เขาจะเย้ยกอดคอนว่าอ่อนแอ
อันสตรีมีมากมายในโลกา
บ่สิ้นทางสิ้นท่าจนหนาแง
คิดคักๆดูนะแก อีแก
ไว้ให้กับแพ้เมากับเมาให้เขา เอาจังสี
เที่ยวจากกบกบ
สังลาสาวหลวงไม่ว่าง่ายเบิดเมีย
ลาหัวเพียงเพราะเขาว่าพวกลูกแค่เขาขอบโต กับตก
ตรงนี้สั่งลา
ฟ้ายกแก้วเพื่อเที่ยวทำกัน
เมาให้มันสุดสุด
ที่สั่งลา กบสุดท้าย
ขายแพงจังเลยกลมละห้าร้อยอ่ะ
ขอเสียงเงียบเขาเลย
ลงเด้อลงเด้อมันยังจริง
เบิดสามกบแล้วบ่รู้
เมียเขามาเมาเบียร์อยู่หน้าห้างออกมาขอเพลงนะออกมาขอเพลงนี้ จังเป็นที่ดื้อผัวบ่ให้สันติบาทเดียวเบิดปีขอเพลงลมพัดถึง มาให้มาเด็กแห้งแค่นอนองอยากต่อต่อยต้องของกับกับนี่น้องคิดไปทั่วที่จีบเมียเขาสบนอจีบเอาสบนอจีบเมียเขาสบนอ เขา มีเสน่ห์ยามเห็นเจ้าเดินไปดูเซ็กซี่เข้าตา ขนาดเธอที่ลีลาเด็กดึงพอเห็นเจ้าติดชื่อต้องลงมาทำท่า โอ้ยน้องจะเป็นอย่างที่แท้นอลาเด็กจากบ้านเนี่ยนะ เด็กใส่น้องพัด มักแล้วลามักเมียเขาแล้วลามาที่ควรบ่น่าลองกินจะถึงหนึ่ง บ่ยอมบอกลาเมียเขาในหน้าบึ้งลุกมาติดเชื้อ อีกแน่นะ เมียเพิ่น
เมียไผเนาะ
ซอยเนี่ยละซอยเนี่ย
ซอยซอย ลงยิ้มน้อยลืมความดอกกระเจียว โอ้ยเอาไว้เงาไปยังจะเอาขึ้นมาโอ้
วางมาได้ดอกแนวคนมา
มาต้องแรงมาดึงแหงแทนอน้องก็อยากขอต่อยต้องมองงามงามนี่น้องคิดไปทั่วทีบจีบเนี่ยเขาสะบนอจีบเอาสะบนอจีบเนี่ยเขาสะบนอ จีบเอาหรือมองที่มีเสน่ห์ยามให้เจ้าเดินไปดูเซ็กซี่เข้าตากระขาดกระเทยที่ลีลาเด็ดดึงพอเห็นเจ้าติดชึงต้องหลงทางลืมทางโอ้ยน้องจังเงินเอวนี้แทนอลาเด็กจากบาทเนี่ยนะ เด้งใส่ลมพัดตึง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 